สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 นะคะ วันนี้ป้าปุ้มพามาดูดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือลัดดาวัลย์นะคะ นี่ วันนี้คือวันแรกที่เขาบานแล้วนะคะ หลังจากที่เขา ออกช่อตูมมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์นะคะ บานแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกช่อดอกเขา สีขาวๆนะคะ ขาวราวหิมะนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ เป็นต้นไม้น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีดอกหอม เสียอย่างเดียวคือออกปีละครั้งแค่นั้นเองนะคะ นี่ ออกช่อเต็มต้นเลยค่ะ ปุ้มจะฉายให้ดูรอบๆนะคะ เห็นบนยอดๆนะคะ โอ้โห นั่นน่ะ ช่อดอกทั้งนั้นเลยนะคะ ไล่ลงมานี่นะคะ ปีหนึ่งได้ชมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ กลิ่นหอมชื่นใจมากเลยค่ะนี่ ช่อเบ้อเร่อเลย เทียบกับมือป้าปุ้ม ใหญ่มาก ตอนนี้กำลังหอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะคะ ก็เป็นไม้น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะป้าปุ้มสังเกตว่าเขาเลื้อยไม่ค่อยรกนะ คือโตค่อนข้างจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อ่ะ ไม่รกเหมือนสร้อยอินทนิล สร้อยอินทนิลนั้นดอกสวยนะคะ เขาจะห้อยย้อยเป็นระยะนะคะ ดอกสีม่วง แต่เลื้อยรกไวมาก ป้าปุ้มต้องตัดทิ้งอยู่หลายรอบแล้วนะคะ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยได้ตัดนะคะ เดี๋ยวจะซูม เดินออกไปไกลๆนะคะ ดู แบ็คกราวด์ข้างหลังนั้นต้นประดู่นะคะ ส่วนสีเหลืองทองนี่ก็ชะแมบทองหรือทองนพเก้านะคะ แหมเข้าบรรยากาศเนอะ ดูแล้วเหมือนอยู่เมืองนอกเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้โห แมลง ได้กลิ่นดอก บินมา ดูดน้ำหวานกันแล้วนะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นชันโรงนะคะ ตัวเล็กๆ ไม่ก็ผึ้งขนาดเล็กนะคะ เนี่ยอยู่บนยอดๆเต็มเลยค่ะ กลิ่นดึงดูดแมลงมากเลยค่ะ หอมมาก เหมือนหิมะปกคลุมอยู่ ด้านบนเลยนะคะ นี่สีขาว ลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ แต่ต้องอดใจรอนิดนึงเนาะ เพราะว่าได้ดูแค่ปีละครั้งเท่านั้นจริงๆนะคะเนี่ย หอมมาก แต่ถ้าออกทั้งปีได้จะดีนะ <laughs> แต่คงไม่มีนะพันธุ์เนี้ย ก็อยากดูหลายๆแบบก็ปลูกหลายๆชนิดหลายๆพันธุ์นะ พวกไม้เลื้อย ซุ้มไม้เลื้อยทำหลายๆซุ้มก็ดูวนกันไปนะทั้งปี เราก็ไปเลือกชนิดเอาว่า ต้นไหนออกทั้งปีต้นไหน มีกลิ่นหอมนะคะ มันมีอยู่ต้นหนึ่งที่ป้าปุ้มอยากได้แต่ยังหาไม่เจอนะคะ ไอ้สร้อยฟ้าฮาวายเนาะ เขาจะมีประมาณ2ชนิดนะคะสร้อยฟ้าฮาวาย มันจะเป็นลักษณะดอกสีม่วงนะคะ มันจะมีช่อเล็กกับช่อใหญ่ ก็คือดอกเล็กกับดอกใหญ่นั่นแหละ สมัยที่ป้าปุ้มเคยปลูกมันมีดอกใหญ่นะคะ แล้วเขาหอมนะ ออกทั้งปีด้วย ต้นนี้ป้าปุ้มยังหาไม่เจอนะคะ อยากได้มาก พยายามจะหาอยู่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้พามาดูดอกไม้หอมๆสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ